สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวลำโพง เจ บี แอล เจ บี แอล รุ่นอะไรก็ไม่รู้แต่ดูสภาพมันดิ <laughs> นี่ครับ อันเนี้ยเขาใช้งานได้ปกตินะครับ พอดีเพื่อนผมให้มา ผมไปขอเขามานั่นแหละ เขาจะทิ้ง เขาจะทิ้งแล้วเขาบอกว่า เขาบอกว่าตอนแรกแบตมันเก็บไฟไม่อยู่มั้งอะไรเนี่ย แล้วเขาบอกว่าตอนแรกมันบวม มันบวมเสร็จเขาก็ทิ้งไว้เรื่อยๆอ่ะ แล้วทิ้งไว้เรื่อยๆแม่งมันบวมจนมันแตกอย่างเงี้ย เขากลัวเขาก็เลยจะเอาไปทิ้ง เขาก็โยนทิ้งไปแล้วแหละ อืม เขาก็โยนทิ้ง แต่ผมบอกว่าทิ้งทำไม บอกให้เก็บไว้ก่อน ผมก็เลยไปขอเขามา อืม ขอเขามาดู ดูสภาพมัน นี่ นี่ดูยี่ห้อมันนะ ยี่ห้อของแท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะ รุ่นนี้มันแถมมากับพวกน้ำมันเครื่อง เนี่ยครับ ของแท้ด้วย ถ้าของปลอมโลโก้มันจะไม่ทำดีขนาดนี้หรอก ตัวนี้ก็ดังดีอยู่แหละครับ แต่ว่ามันสภาพมันอย่างเงี้ยแล้ว มันแตกกระจายอย่างนี้แล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแกะดู เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ละ ไม่ว่าผมจะเสียบชาร์จแบตเข้าไป เนี่ย ผมชาร์จแบตเข้าไป ชาร์จแบตเข้าไปมันเปิด มัน มันติด มันติดแล้วมันเดี๋ยวก็ มันร้องวีดวีดด้วย ได้ยินไหม เนี่ย วีดวีดวีดอะไรของมันเนี่ย เนี่ย มันคงเสียแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะแกะดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมันก็ดับ โอเค เราก็มีอุปกรณ์ในการงัดแงะไม่มากเท่าไหร่ พอจะงัดได้อยู่ ก็เดี๋ยวเราจะทำงัดการแกะดูข้างในแล้วกันว่ามันเสียเพราะอะไร ก็เดี๋ยวเราดูเครื่องมือก่อน เครื่องมือสำหรับงัดแงะของผม เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมเครื่องมือ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ นี่ ไขควง อุปกรณ์งัด ก็หลักๆก็ต้องใช้ไขควงเล็กๆอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่รู้ว่ามันงัดยังไงเหมือนกัน ผมก็แกะมั่วๆ แต่ว่าปกติแล้วข้างหน้ามันต้องงัดได้อยู่แล้วแหละ นี่ไง ข้างหน้ามันต้องงัดแล้วมองเห็นลำโพง รุ่นนี้ก็ไม่เคยงัดเหมือนกันครับ มางัดพร้อมกันไปเลย มัน มันมีตัวล็อกอยู่ เจ บี แอล ก็ไม่น่าที่จะมาแบตเสื่อมอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมเพิ่งไปได้ความรู้ใหม่มา เขาบอกว่าพวก power bank นะครับ power bank พวกนี้แหละเนี่ย power bank เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้งาน ถ้าเราไม่ใช้งานเราไม่สมควรที่จะชาร์จแบตให้มันเต็มทิ้งไว้ ถ้าเราชาร์จแบตเต็มทิ้งไว้ แบตมันไม่รู้จะไปไหนครับ พอมัน ถ้าสมมุติว่าเราชาร์จเต็ม อืม ชาร์จเต็มแล้วเราก็ทิ้งไว้เฉยๆอะ ไม่ใช้งานมันอะ ไม่ระบาย เอา เอามันออกอะ ไม่เอาแบตมันออก มันจะทำเกิดการบวมครับ แบตเตอรี่พวก power bank เนี่ยมันจะบวม ตัวเนี้ยผมก็เริ่มบวมเหมือนกันแล้วหน่อยหนึ่งเนี่ย เนี่ย เริ่มบวมแล้ว ก็คือถ้าเราไม่ใช้งานนะ เรา เราก็ไป ไปชาร์จให้มันหมดแล้วกัน แล้วก็เก็บไว้ แต่ถ้าเราใช้งานทุกวันเราก็ชาร์จไปเถอะ อืม โอเค ตอนนี้เราแกะออกมา เฮ้ย ลำโพงมันตัวแค่นี้เองเหรอ ลำโพงมันหน้าตาแปลกๆนะ เนี่ย ดูดิ ลำโพงมันหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่ แค่นี้เองเหรอ แต่มันดังดีแท้ เออ หน้าตามันแปลกๆเนี่ย ผมก็เพิ่งจะรู้ว่าลำโพงมันหน้าตาประมาณนี้ โอ้โห แข็งจังวะ ใช้เครื่องมือผิดประเภทอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไขควงผมอยู่ไหนวะ เอาไขควงไปวางที่ตรงไหนแล้ว แป๊บนึงครับ โอเค มันต้องใช้ไขควงตัวใหญ่หน่อย เพราะว่า น็อตมันตัวใหญ่ ไม่งั้นเดี๋ยวไขควงผมมันจะพัง ถ้าเอาไขควงตัวเล็กไปไขมันจะพังเนาะ นอกลำโพงมันหน้าตาแปลกๆ ตรงนี้ อ๋อ มันมี ด้านข้างนี่อีก มันมี ตรงนี้มันยิงกาวด้วยว่ะ มันเหมือนว่ามันเอากาวมาอุดตรงหัวสกรูไว้ นี่ครับ เนี่ย ตรงนี้มันมีสกรูอยู่ แต่ว่า มันมีกาวไง ก็เลยจะไขยากหน่อย ไม่หน่อยหรอกไขยากมาก เพราะว่ามันแหย่ไม่เข้าอ่ะ โอเค เดี๋ยวลองไขทิ้งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีไขไอ้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แต่ถึงไงมันก็เสียแล้วเนาะ งัดข้างหลังเลย งัดดูมันคงเป็นเกิดจากแบตเตอรี่ที่มันบวมครับ ลำโพงมันตัวแค่นี้เองดูดิ ลำโพงมันเล็กมาก โอ้ วงจรมันทำมาดีมากเลย แบตเตอรี่ ตัวนี้มันก็ช่วยเพิ่มเสียงเบสเสียงอะไรของมัน ตรงนี้มันเป็นซีลครับ ตอนแรกผมนึกว่าลำโพงจะตัวใหญ่ ลำโพงตัวนี้เดียว แกะยากจังวะ แบตมันก็ดูดีนะครับ แต่ว่ามันทำไมมันบวมซะขนาดนี้ แต่แบตมันก้อนใหญ่อยู่เหมือนกัน บวมจะซะดันไอ้นี่แตกออกมา นี่ครับ แบตมันบวมจนมันเบี้ยวเลยนี่ มันบวมเป่งเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันครับ ของดีๆ ยี่ห้อดีไม่น่าจะออกแบบมันได้มีปัญหาแบบนี้ แต่ทีนี้มัน มันมีสกรูไขอยู่ตรงเนี้ย ผมไขไม่ออกว่ะ เนี่ย สกรูตรงสี่ตัวเนี่ย ไม่รู้จะไขยังไง เดี๋ยวลองหาวิธีไขดูก่อน ที่จริงประกอบคืนอย่างนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ <laughs> สภาพ สภาพแบบนี้ เปลี่ยนแบตให้มัน ก้อนหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว แบตมันจะระเบิดใส่หน้าผมเปล่าวะ มันมีสามเส้นเหรอไฟ ที่จริงเราไม่ใช้แบตก็ได้นะ เราถอดมันออกแล้วเราก็คิดว่าเราก็ต่อตรงมันก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยที่จริงเราซ่อมมันเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เนี่ย เราหาแบตเอามาเนี่ยเอามาแทนตรงนี้เลย สามารถใช้กันได้นะครับ เราก็ไปหาแบตใช้วงจรเดิมของมันได้เลย เปลี่ยนเฉพาะแบตชุดเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันบวมไปแล้ว มันคงเสียแล้วล่ะ เดี๋ยวผมตัดตรงนี้มันออกเลยแล้วกัน อืม กรรไกรอะแหละ อืม อืม แค่นี้แหละ ตัดแบตมันออก แล้วก็ ลอง ชาร์จดู คิดว่ามันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวลอง ชาร์จไปด้วย มัน ผมว่าแบตมันช็อตไง ก็เลยลองคิดว่าถ้าเราเอาแบตออกอย่างนี้มันอาจจะใช้ได้ จากการคาดเดา เปิดดู เห็นไหม <laughs> โอ้แต่ทำไมมันร้องวีดวะ เสียเลย อืม มันเสียครับ มันมีร้องเสียงวีดด้วย อืม ก็คงจะรื้อได้แค่ประมาณนี้เอง คงทำอะไรต่อไม่ได้มั้งครับ เดี๋ยวผมต้องลองรื้อดู เผื่อว่าผมจะเอาวงจรมันมา modify ใหม่ modify แล้วก็เปลี่ยนตู้ให้มัน แต่สงสัยว่ามันมีเสียงอะไรวีดอยู่เนี่ย ใช้ไม่ได้ว่ะ น่าจะเสียแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองพยายามซ่อมดูแล้วกันว่ามันเป็นที่อะไร เดี๋ยวลองรื้อออกมาให้หมด โอเคครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมลองก่อน โอเคครับ ตอนนี้เหมือน เหมือนจะใช้ได้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ได้เหมือนเดิม ผมตัดไอ้นี่ทิ้งไปเลย วงจรชาร์จแบตของมัน แบตนี่ก็มันไม่มีไฟ มันไม่ร้องวีดแล้วครับ แต่ว่า มันดับ เออ ตอนนี้ผมทำไปทำมาผมมันก็ใช้ได้แหละครับ ตั้งแต่ที่ผมตัดวงจรไอ้เนี่ย แบตเตอรี่มัน ผมพอจะสรุปได้แล้วก็คือไอ้ชุดแบตเตอรี่ตัวเนี้ย เนี่ย แบตเตอรี่ของมันเนี่ยมันเสียครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เสีย มันเสียมันเกิดจากวงจรตัวนี้แหละ เนี่ยวงจรชุดชาร์จของมันที่อยู่กับแบตเตอรี่เนี่ย มันเสียครับ เพราะว่าผมตัดมันออกเนี่ย ตัดมันออกแล้วมันก็ใช้งานได้เลย แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ต่อแบตนะครับ ผมใช้การต่อตรงเอา ต่อตรงก็คือชาร์จไว้ตลอด แล้วผมก็จะลอยขาลอยไอ้พวกแบตเตอรี่นี้ไว้เนี่ย ไม่ได้ต่อมัน เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะ ว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองเพลงให้ดูแล้วกัน ขวัญใจคนขายแรงอีกแล้ว เพลงนี้หากินเลย ว่ามันดังไหมเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว แต่มันไม่ดังเท่าไหร่เลย มันเบาแท้ เดี๋ยวลองเร่งวอลลุ่มก่อน
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า
เอ๊ะดังดีเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง
สรุปมันก็คือมันเสียแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวครับ ผมว่านะ จากการคาดเดาของผม ผมว่าไอ้ชุดเนี้ยมันเสีย พอมันเสียแล้วมันอาจจะอัดไฟ ห้าโวลต์น่ะ ก็คือเวลาเราใช้ชาร์จแบตตัวเนี้ย สายไฟตรงเนี้ยมัน ห้าโวลต์ แล้วผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน ห้าโวลต์น่ะ มันอัดตรงไปเข้ากับแบตเตอรี่ตัวเนี้ย เพราะแบตเตอรี่ตัวเนี้ยมันแค่ สามจุดเจ็ด โวลต์ พอไฟ ห้าโวลต์ ชาร์จเข้าไปให้มัน มันก็เลยรับไม่ได้ครับ มันก็เลยบวมออกมา พอมันบวมออกมา มันก็เลยมาดันพวกพลาสติกอะไรที่อยู่รอบข้างมันแตกครับ ก็น่าจะเป็นปัญหามาจากแบตเตอรี่ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะไปลองหาแบตเตอรี่มาลองเปลี่ยนดู แล้วไอ้ชุดนี้ผมก็ไม่รู้จะเอาไงกับมันดูสภาพมันดิ สภาพมันเละเทะไปหมดแล้ว เพราะข้างหลังมันแตก จะเอาอะไรมาอุดแล้วก็มาฟังต่อเลย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยคิดดูแล้วกัน หรืออาจจะไปโมทำอย่างอื่นก็ได้ แต่ลำโพงดอกมันเล็กครับ มันแค่สองวัตต์เองมั้ง สองวัตต์ สามวัตต์เองตัวเนี้ย คงวัตต์ไม่เยอะหรอก แต่ดูวงจรมันออกแบบมาดีนะ ดูดิ เนี่ยชุดเนี้ย แล้วข้างในมีชุดรับชุดอะไรของมัน ทำมาดีมากเลย ปกติบลูทูธทั่วไปไม่มีทำขนาดใหญ่ขนาดนี้หรอก พี ซี บี อ่ะ ตัวเนี้ยทำมาเทพมาก ก็ตามยี่ห้อมันแหละครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ งงอยู่ต้องนานเรื่องตอนแกะ ไม่รู้จะแกะยังไง ก็ตอนนี้ก็ยังแกะไม่ออกเลย เพราะมันติดสกรูไขไม่ออก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ